สงกรานต์โผล่กลางไอจีแอฟ ทักษอร ร่วมเฟรมแรกด้วยกันหลังหย่า ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตโผล่ถามสงกรานต์ เตชะณรงค์กลางไอจีหลังไม่มีรูปคู่กับน้องปีใหม่มานาน โดยทางด้านชาวเน็ตรายดังกล่าวนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ปีใหม่ไม่ได้ออกสื่อกับป้าป๋านานแล้วนะคะ และล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้ร่วมเฟรมกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ครั้งแรกหลังจากเลิกลา โดยทางด้านแม่แอฟนั้นก็ได้ไปที่บ้านเตชะณรงค์และได้มีการร่วมเฟรมสงกรานต์คุณปู่ไพวงศ์คุณย่าพัสลาและน้องปีใหม่อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยดีใจที่ได้เห็นภาพครอบครัวอีกครั้ง เหมือนกับได้ปลดล็อกของทั้งคู่ ซึ่งงานนี้ทางด้านอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีของแอฟ ทักษอร โดยด้านสงกรานต์ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับ และติดอีโมจิหัวใจเปี่ยมยิ้ม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แรกที่ได้เห็นหลังจากหย่าเลยก็ว่าได้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ